ครับ review ชุดนี้นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องการรับส่ง SMS นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากส่งจาก บี บี ก่อนนะครับ ครับ เรากดส่งเลยนะครับ ครับ ข้อความเข้ามาแล้วนะครับ เรากดวิวดูนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว ipod เองนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้ครับ สองพันแปด ก็รองรับภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวเราลองส่งข้อความกลับนะครับ ไปที่ บี บี นะครับ ครับ กด send เลยนะครับ ครับ ข้อความเข้ามาที่ บี บี แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ขอจบ review ในส่วนของ SMS เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ